สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมวิธีการทำสาวให้ต้นพริกขี้หนูสวนนะคะ พริกโทรมๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เขาออกลูกให้เรามีผลิตผลให้เราสักพักค่ะ พอเราเก็บไปสักพัก เขาจะเริ่มโทรมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีกันค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขออภัยค่ะ พอดี ตัดแต่งกิ่งแล้วลืมถ่ายเอาไว้ให้ดูนะคะ ว่าตัดแต่งยังไงนะคะ อันนี้คือตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ เราก็จะทำการพรวนดินที่กระถางนะคะ รอบๆบริเวณกระถาง แล้วเราก็จะนำเปลือกไข่นะคะ ตากแห้ง แล้วเราก็บดให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ บดแบบหยาบๆหน่อย แล้วก็เอามาคลุกกับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ เอามาโรยบริเวณรอบกระถางนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมารดตามปกตินะคะ แล้วเราก็จะเอาเขามาเก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ บริเวณที่วางตรงนี้เขาจะเจอแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมง ประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ เพราะเขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มีต้นไม้ด้านข้างนะคะ แล้วก็อยู่ชายคา เขาก็จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ค่ะ ปกติธรรมชาติต้นพริกเขาจะไม่ชอบแดดจัดนะคะ เขาจะชอบแดดแบบรำไร แล้วก็ ไม่แฉะมากนะคะ เวลารดน้ำ เขาชอบดินชื้นค่ะ ถ้าเกิดแฉะน้ำแฉะเกินไปใบเขาจะหงิกนะคะ อันนี้เราก็รดน้ำปกติแล้วค่ะ ว่าการระบายน้ำของเขาต้องดินโปร่งๆหน่อยค่ะ เราใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำตามปกติเลยค่ะ หลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตต้นพริกที่เราทำการแต่งสาวไว้นะคะ ที่เราทำการตัดแต่งต้นพริกโทรมๆนะคะ แล้วก็บำรุงดินข้างล่างนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ต้นพริกที่เราทำการแต่งสาวเขาก็เริ่มแตก ตาใหม่ ยอดใหม่ มีดอกแล้วก็ติดผลผลิตนะคะ นี่ค่ะ ติดทุกต้นนะคะ อันนี้ก็กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่ให้ดูค่ะ ติดดอก ติดเม็ด ดอกก็ไม่ร่วงนะคะ จากต้นพริกที่โทรมๆนะคะ ก้านยาวสูงๆนะคะ เราตัดแต่งกิ่งใหม่ให้เขานะคะ แล้วก็พรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ หลังจากเวลาผ่านไปนะคะ เขาก็จะแตกยอดใหม่ พอแตกยอดใหม่เขาก็จะมีดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกไม่นานเราก็จะมีพริกกินแล้วค่ะทีนี้ เยอะเลยค่ะ
ต้นพริกขี้หนูนะคะ ส่วนใหญ่มีแต่คนบอกว่าเขาเป็นไม้ล้มลุก พอเขาออกลูก ให้เราได้กินเสร็จสักพักเขาก็จะโทรมแล้วเขาก็จะตายไปในที่สุดค่ะ แต่สำหรับเราแล้วนะคะ ถ้าเราปลูกต้นอะไรไปแล้วนะคะ เราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆนะคะ เพราะว่าการปลูกอะไรมาสักต้นนึงเนี่ย กว่าเขาจะออกลูกมันก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ แต่อันนี้คือแค่แต่งทำสาวเขานะคะ เขาก็สามารถออกลูกออกผลผลิตให้เราได้อีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาโตก่อนแล้วค่อยออกดอกนะคะ อันนี้คือเขาแตกยอดใหม่มาแล้วเขาออกดอกเลย การที่เราเอาเขามาทำสาวแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถมีพริกกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิธีการแต่งสาวต้นพริกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ